สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNS Series นะคะ วันนี้เราจะมาสปอย Anime จีนอย่างเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลย จากนั้นพวกเขาก็กลับขึ้นฝั่ง หัวหวีเฮายังคงจับมือของหวังตงไว้แน่น เขานั้นมีเรื่องมากมายที่อยากจะพูดกับเธอ หัวหวีเฮาจึงยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่า ตงเอ๋อ ต่อจากนี้ข้าควรเรียกเจ้าแบบนี้ใช่ไหม หวังตงเอ๋อจึงก้มหัวลงและพูดเบาๆว่า ใช่ แต่ตอนนี้เราควรออกไปจากงานก่อนดีไหม หัวหวีเฮาจึงส่ายหัวพร้อมกับพูดขึ้นว่า พวกเราจะยังไม่ออกไป เพราะข้านั้นยังมองเจ้าไม่พอ หวังตงเอ๋อรู้สึกขบขันกับคำพูดของหัวหวีเฮานางจึงพูดขึ้นว่า แล้วตอนนี้เจ้าเห็นข้ามากพอแล้วหรือยัง หัวหวีเฮาจึงพูดขึ้นต่อว่า ทั้งชีวิตนี้ก็ไม่เคยพอ หวังตงจึงยิ้มและกล่าวต่อว่าวีเฮาข้าขอโทษที่ข้าปิดบังตัวตนของข้าก่อนหน้านี้มันเป็นเพราะว่า และหัววีเฮาก็หัวเราะขึ้นขัดจังหวะของเธอพร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าเข้าใจและข้าก็ดีใจมากจริงๆ ดีใจงั้นหรอ หวังตงเอ๋อรู้สึกมึนงงเมื่อเธอมองไปที่เขา หัววีเฮาจึงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นต่อว่า แน่นอนว่าข้าดีใจ ถ้าเจ้าเข้ามาเป็นนักเรียนหญิงข้าคงไม่มีโอกาสเข้าไปในชีวิตของเจ้า เพราะเจ้านั้นสวยเกินไป และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันคงจะไม่เกิดขึ้นเช่นกัน งั้นตอนนี้เราควรกลับไปที่ศาลาเทพสมุทรดีไหม หวังตงเอ๋อพูดขึ้น ได้เลย หัวหวีเฮาพูดตอบ ตอนนี้ใบหน้าของเขานั้นเปล่งประกายไปด้วยความสุข และเขาก็เอาแต่จับจ้องไปที่หวังตงเอ๋อโดยไม่ละสายตา ในขณะที่พวกเขาเดินไปที่ศาลาเทพสมุทร หัวหวีเฮาก็ได้พูดขึ้นว่า เจ้าไม่มีน้องสาวฝาแฝดใช่ไหม หวังตงเอ๋อจึงกอกตาใส่เขาพร้อมกับพูดขึ้นว่า ไม่มี ทำไมเจ้าถึงถามแบบนี้ล่ะ และทำไมข้าถึงต้องมีน้องสาวฝาแฝดด้วย หัวหวีเฮาจึงยิ้มและกล่าวต่อว่า งั้นเจ้าก็จับคู่ด้วยตัวเองสินะ หวังตงเอ๋อจึงหน้าแดงและกล่าวต่อว่า แล้วใครใช้ให้เจ้าเป็นคนโง่ก่อนล่ะ หัวหวีเฮาจึงถอนหายใจพร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าน่าจะคิดได้ให้เร็วกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ที่ข้าได้พบกับเจ้าในวันนั้น เจ้าจงใจถอดผ้าคลุมหน้าให้ข้าเห็น หรือเจ้าจงใจทิ้งชื่อหวังชิวเอ๋อไว้เบื้องหลัง เพื่อดึงข้าไปพบกับเจ้าในงานบุพเพเทพสมุทร หวังตงเอ๋อจึงตกตะลึงชั่วขณะ และนางก็ได้พูดขึ้นว่าผ้าคลุมหน้าอะไรและหวังชิวเอ๋ออะไรกัน และหัวหวีเฮาก็ได้พูดขึ้นต่อว่า อะไรเนาะทำไมเจ้าถึงพยายามปกปิดเรื่องนี้กับข้าล่ะ ข้าพบเจ้าในวันนั้น เจ้าก็แต่งตัวเหมือนเด็กผู้หญิงแล้ว แถมเจ้ายังสวมผ้าคลุมหน้า และเจ้าก็ได้ทำมันหล่นเมื่อเดินผ่านข้าไป ข้าจับมันได้และข้าก็เห็นว่ามันปักด้วยคำว่าหวังซิวเอ๋อ แล้วเจ้าก็ได้คว้ามันไว้ก่อนที่จะวิ่งหนีไป ข้าพยายามวิ่งไล่ตาม แต่ก็ไม่ทัน หวังตงเอ๋อรู้สึกสับสน ขณะเดียวกันนางก็ได้พูดขึ้นว่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดถึงเรื่องอะไร ตั้งแต่เจ้ากลับมา ข้ายังไม่เคยพบกับเจ้าเลย จนกระทั่งวันนี้ จะมีก็แค่ตอนที่ข้านั้นแอบมองดูเจ้าร้องไห้ในศาลาเทพสมุทร หวังชิวเอ๋ออะไร ข้าไม่รู้ อะไรเนาะ นั่นไม่ใช่เจ้าหรอ หัววีห้าวตกตะลึง เขามั่นใจว่าหวังตงเอ๋อนั้นไม่จำเป็นต้องโกหกเขาอีกต่อไป หวังตงเอ๋อรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกตินางจึงได้พูดขึ้นว่าหวีเฮาเจ้าลองคิดอีกครั้งเจ้าแน่ใจหรือว่าคนที่เจ้าเห็นนั้นดูเหมือนข้าโดยที่ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยหัวหวีเฮาจึงขมวดคิ้วและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นในขณะที่เขาพยายามนึกถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเธอดูแตกต่างออกไปเล็กน้อยแถมเธอก็ดูแก่และสูงกว่าเจ้าเล็กน้อยเสียงของเธอก็ฟังดูแตกต่างเล็กน้อยอย่างไรก็ตามข้ามองเธอเพียงแวบเดียวและอีกอย่างข้าก็ไม่ได้ตอบโต้กับเธอมากนักแต่ก็ยังรู้สึกคุ้นเคยอย่างไรก็ตามแต่มันก็ยังแตกต่างจากความรู้สึกคุ้นเคยที่เจ้ามอบให้ข้าหวังตงเอ๋อรู้สึกตกใจเธอมองดูหัวหวีเฮาพร้อมกับถามขึ้นว่ามีคนที่หน้าตาเหมือนข้าอยู่ด้วยหรอเป็นไปได้ยังไงกันหัวหวีเฮาจึงหัวเราะอย่างขมขื่นพร้อมกับพูดขึ้นว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเธออาจมาจากสถาบันอื่นและพยายามเข้าไปที่ลานด้านในตงเอ๋อเจ้าแน่ใจเหรอว่าเจ้าไม่มีน้องสาวฝาแฝดจริงๆหวังตงเอ๋อจึงตอบโดยไม่ลังเลแน่นอนข้าแน่ใจว่าข้าไม่เคยมีน้องสาวพรุ่งนี้ข้าจะไปหาดูถ้าเธอพยายามเข้าไปที่ลานด้านในมันต้องมีบันทึกไว้แน่ๆใช่แล้วหัววีห้าวพูดขึ้นเขาเริ่มสงสัยเป็นอย่างมากในความทรงจำของเขาหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋อนั้นดูคล้ายกันมากเกินไปพวกเขาแทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรเลยแม้แต่การสังเกตที่เฉียบคมก็ยังยากที่เขาจะแยกแยะความแตกต่างได้ข้ารู้แล้วหัววีห้าวพูดขึ้นเจ้ารู้เรื่องอะไรหวังตงเอ๋อจึงรีบถามขึ้นด้วยความสงสัยและหัววีห้าวก็ได้พูดขึ้นว่าเธอนั้นดูเหมือนเทพธิดาแห่งแสงที่เราปลดปล่อยมากกว่าโชคดีที่เรามีพลังห้าวตงไม่อย่างนั้นข้าคงไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าคนไหนคือหวังตงเอ๋อและคนไหนคือหวังชิวเอ๋อเมื่อพวกเจ้าสองคนอยู่ใกล้กันหวังตงเอ๋อจึงลูบหน้าผากของตัวเองพร้อมกับพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะพูดความจริงนะเจ้าแน่ใจเหรอว่าวันนั้นเจ้าไม่ได้ตาฝาดไปหัววีห้าวจึงหัวเราะพร้อมกับพูดขึ้นว่านั่นก็อาจจะเป็นไปได้บางทีข้าคงคิดถึงเทพธิดาของข้ามากเกินไปตอนนั้นเจ้าก็เคยบอกกับข้าว่าเจ้ามีน้องสาวฝาแฝดด้วยนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจินตนาการถึงนางตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปไม่ว่าเธอจะมีตัวตนอยู่หรือไม่ข้าต้องการแค่หวังตงเอ๋อของข้าเพียงคนเดียวพวกเขาได้พูดคุยกันจนมาถึงศาลาเทพสมุทรหลังจากนั้นหัวหวีห้าวจึงหัวเราะเบาๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าคืนนี้เราจะอยู่ห้องเจ้าหรือห้องข้าดีหวังตงเอ๋อจึงหน้าแดงพร้อมกับพูดขึ้นว่านี่เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราสองคนได้แต่งงานกันแล้วใบหน้าของเธอแดงราวกับแอปเปิลหัวหวีห้าวก้มศีรษะลงกำลังจะจูบเธอแต่เธอนั้นกลับหลบเขาพร้อมกับพูดขึ้นว่าข้าว่าเราสองคนควรจะรักษาระยะห่างหน่อยนะหัวหวีห้าวอดไม่ได้ที่จะยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่าเจ้าคิดมากเกินไปแล้วข้าหมายความว่าเราควรจะฝึกฝนด้วยกันในคืนนี้เจ้าเห็นไหมการฝึกฝนของเราเร็วมากแค่ไหนด้วยพลังห้าวตงและหวังตงเอ๋อก็ได้พูดขึ้นว่าแบบนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันใครจะรู้ว่าเจ้านั้นกำลังคิดอะไรอยู่กลับไปที่ห้องของเจ้าและนอนช้าแต่ว่าข้ายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะพูดกับเจ้าหัววีห้าวพูดขึ้นหวังตงเอ๋อจึงยิ้มพร้อมกับพูดตอบขึ้นว่าเอาไว้คุยกันพรุ่งนี้ก็ได้เจ้าไม่เหนื่อยกับงานวันนี้หรอในขณะที่พูดเธอก็รีบวิ่งหนีไป แต่ถ้าว่าหัวหวีเฮ่านั้นเร็วกว่าเขารีบคว้าเธอมาไว้ในอ้อมแขนของเขาทันทีรอยยิ้มก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหวังตงเอ๋อแล้วเธอก็ซบลงไปที่ไหล่ของเขาจากนั้นเธอก็มอบบางสิ่งให้กับหัวหวีเฮ่านี่มันอะไรกันหัวหวีเฮ่าพูดขึ้นเขาดูมึนงงเล็กน้อยในขณะที่มองดูถุงเงินในมือของหวังตงเอ๋อหวังตงเอ๋อจึงส่ายหน้าพร้อมกับพูดขึ้นว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรลุงคนโตให้ข้ามาและบอกกับข้าว่าข้าควรมอบกระเป๋าใบนี้ให้กับเจ้าถ้าข้าคิดว่าเจ้านั้นคือคนที่ใช่ข้าก็ยังไม่ได้ดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในหัวหวีเฮ่าไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าสำนักห้าวเทียนถึงมอบกระเป๋าให้แก่เขาและเขาก็ต้องการเปิดมันดูหวังตงเอ๋อจึงรีบหยุดเขาไว้พร้อมกับพูดขึ้นว่าเจ้าจะเปิดมันอย่างนี้ไม่ได้นะลุงคนโตของข้าใช้พลังวิญญาณปิดผนึกมันไว้ถ้าเจ้าฝืนเปิดมันมันก็จะทำลายทุกสิ่งที่อยู่ข้างในถ้าไม่อย่างนั้นข้าคงจะแอบดูมันไปนานแล้วการที่เจ้าจะเปิดมันได้นั้นพลังวิญญาณของเจ้าต้องถึงมาตรฐานของมันก่อนเจ้าถึงจะสามารถเปิดดูมันได้เอาละข้าจะไปแล้วนะหวังตงเอ๋อโบกมือลาในขณะที่พูดหัวหวีเฮ่ามองดูหวังตงเอ๋อจากไปเขารู้สึกสับสนเล็กน้อยและเขาก็กลับไปที่ห้องของเขาพร้อมกับกระเป๋าเขารู้สึกว่าหัวใจของเขานั้นเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆคืนนี้ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปหัวหวีเฮ่านั้นไม่ได้ฝึกฝนจิตใจของเขาเต็มไปด้วยร่างของหวังตงเขานั้นเหมือนตกอยู่ในภวังค์ในตอนเช้าแสงแดดที่อบอุ่นก็ได้ส่องทะลุห้องของเขาและส่องลงมาที่ร่างของเขาบางทีเขาอาจจะคิดมากเกินไปกับเรื่องเมื่อคืนนี้แต่ทว่าตอนนี้เขากลับรู้สึกขี้เกียจเป็นอย่างมากตงเอ๋อตงเอ๋อเขาพึมพำและพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทำให้หัวหวีเฮ่าที่กำลังหลับอยู่นั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาพลิกตัวไปมาและลุกขึ้นนั่งพร้อมกับตะโกนออกไปว่าตงเอ๋อเจ้ามาแล้วเหรอหัวหวีเฮ่าจึงรีบกระโดดลงจากเตียงเพื่อไปเปิดประตูทันทีแต่ทว่าคนที่ยืนอยู่ข้างนอกนั้นกลับไม่ใช่หวังตงเอ๋อแต่กลับเป็นอาจารย์เหยียนเซาเจ๋ออาจารย์เหยียนเซาเจ๋อรู้สึกขบขันเมื่อมองไปที่หัวหวีเฮ่าเขาจึงพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะโตแล้วจริงๆเมื่อคืนนี้เจ้าคงผ่านอะไรมามากมายใบหน้าของหัวหวีเฮ่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงและเขาก็ได้พูดขึ้นว่าอาจารย์เหยียนเซาเจ๋ออาจารย์เหยียนเซาเจ๋อจึงหัวเราะเบาๆพร้อมกับพูดขึ้นว่ายินดีด้วยเจ้าคงคิดไม่ถึงว่าหวังตงจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมหัวหวีเฮ่าตกตะลึงและถามต่อว่าฟังจากน้ำเสียงดูเหมือนว่าอาจารย์ก็คงจะรู้เรื่องนี้เช่นกันอาจารย์เหยียนเซาเจ๋อจึงหัวเราะพร้อมกับพูดขึ้นต่อว่าแน่นอนว่าข้ารู้และผู้อาวุโสโม่ก็รู้เรื่องนี้เช่นกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่าวิญญาจารย์ต้องเรียนรู้ให้มากมีหนังสือในห้องสมุดที่แนะนำวิญญาณยุทธที่หายากโดยเฉพาะหากเจ้ามีเวลาเจ้าสามารถยืมอ่านได้มันบันทึกรายละเอียดของเทพธิดาผีเสื้อธาตุแสงไว้อย่างดีและมันปรากฏขึ้นเฉพาะกับวิญญาจารย์หญิงเท่านั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เรารู้ว่าเธอนั้นเป็นเด็กผู้หญิงตั้งแต่ตอนที่เธอเข้าเรียนหัวหวีห้าวจึงตกตะลึงอีกครั้งพร้อมกับพูดขึ้นว่าแล้วทำไมท่านถึงไม่บอกข้าล่ะแล้วทำไมถึงปล่อยให้ข้าอยู่ห้องเดียวกับเธออาจารย์เหยียนเซาเจ๋อจึงพูดขึ้นว่า เพราะข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้ว่าหวังตงนั้นมาจากสำนักห้าวเทียนและเป็นผู้สืบทอดที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของสำนักห้าวเทียนอีกทั้งสำนักของเรายังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสำนักห้าวเทียนแล้วทำไมเราถึงต้องเปิดโปงเธอตอนนี้พวกเรารีบไปกันก่อนเถอะเพราะยังมีอีกหลายคนกำลังรอเจ้าอยู่ใครรอข้าอยู่งั้นหรอ หัวหวีห้าวพูดขึ้นในขณะที่เขายังคงมึนงงอยู่เล็กน้อยสำหรับการสปอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ